สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จัดโครงการถ่ายทอดความรู้ หลักสูตร ชินสาสมาธิ สมาธิเพื่อชนะใจตนเองให้กับประชาชน ในพื้นที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่วัดสิริบุญญาราม ตำบลวังชัย อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรเพชรเพ็งชัย ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้จัดการอบรมหลักสูตรชินสาสมาธิ เพื่อชนะใจตนเอง โดยมีประชาชนในพื้นที่ตำบลวังชัย อำเภอบรบือเข้ารับการอบรมสำหรับหลักสูตรชินสาสมาธิ เป็นหลักสูตรการฝึกอบรมสมาธิในระยะเบื้องต้นตามแนวทางของพระพรหมมงคลญาณ หรือหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ โดยผู้เข้ารับการอบรมจะต้องถือศีลห้าหรือศีลแปด ซึ่งสามารถเลือกปฏิบัติได้ตามความสมัครใจ พร้อมฝึกการนั่งสมาธิ การเดินจงกรม และการฟังธรรมะ โดยหลักสูตรการเรียนการสอนจะมีการบรรยายเกี่ยวกับพื้นฐานของการทำสมาธิ ให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ฝึกปฏิบัติจริงตามทฤษฎีที่ได้เรียนมา และเปิดโอกาสให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับสิ่งที่ได้รับจากการปฏิบัติ เพื่อให้สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขค่ะ